อ่า อ่าเริ่มแต่ละคนแบบมี step นะคะ ขอตบอีกที อ่าตบให้ดีกว่าเดิม กิ่งก้านใบช้าช้าใบก้านกิ่ง ฝนตกลงมาจริงๆ ฝนตกลงมาจริงๆ ช้าช้ากิ่งก้าน
หนึ่งถ้าเราอยู่บ้าน เราก็เฉาตายนะคะนอน
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะนอนนะคะทำกิจกรรมที่บ้านเสร็จแล้ว งานบ้านงานเรือนเสร็จแล้วก็นอนนี่ที่ออกมาก็อยากได้เจอเพื่อน เยอะๆได้รู้จักอย่างน้อยเห็นหน้าไม่รู้จักชื่อก็ดีใจนะคะ เรื่องที่สองก็คือ เราได้ความรู้นะคะ ความรู้จากวิทยากร เราคงจะได้เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องอาหารหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามอบให้เรา และเราจะได้ไปแชร์ประสบการณ์ ไปถ่ายทอดให้กับคนรุ่นหลังที่จะมีชีวิตอยู่ในสังคมต่อไปข้างหน้า ขอบคุณมากค่ะ
อ๋อ
เพียงถั่วเหลืองเนี่ยครับมันเป็นโปรตีน และเป็นโปรตีนที่ดีกับผู้หญิงด้วยนะ เพราะเป็นโปรตีนที่มีฤทธิ์คล้ายกับฮอร์โมนเพศหญิง เพียงวัยผู้สูงอายุเป็นวัยที่หมดแล้วครับ ไม่ไม่ไม่ประจำแล้ว เพียงการทานถั่วเหลืองเนี่ยจะช่วยชดเชยฮอร์โมน เพียงถั่วเหลืองถือเป็นโปรตีนที่ดีกับผู้สูงอายุ อย่างที่สองนะครับที่ต้องมีเนาะผลไม้รสเปรี้ยว มันมีเอนไซม์ไปย่อยโปรตีน ให้โปรตีนมันออกมาเนาะแล้วก็ทำปฏิกิริยากับเชื้อและจุลินทรีย์นะครับเพียงพวกนี้คือตัวดีเนาะแต่ไม่ใช่แลคโตบาซิลลัสแต่อยากให้มีสับปะรดเป็นหลัก เพราะสับปะรดจะมีเอนไซม์ย่อยโปรตีนที่ดี เหมือนเวลาต้มเนื้ออยากให้เปื่อยเดี๋ยวก็ใส่สับปะรดเนาะ สามครับต้องมีคือใบหม่อนในซีอิ๊วซอสปรุงรสในน้ำปลาหรืออะไรก็ตามที่ขายท้องตลาด มักจะมีการเติมสารปรุงแต่งรสหรือแม้แต่สารกันเสีย สารปรุงแต่งรสก็มักจะเป็นตัวโมโนโซเดียมกลูตาเมตเนาะคือผงชูรสนะครับ ตัวสารกันเสียที่ใช้ในอาหารส่วนใหญ่เป็นโซเดียมเบนโซเอตและโซเดียมมันดีกับความดันไหมครับ ไม่ดีกับเนาะเพราะฉะนั้นเราจะพยายามลดลงเนาะแต่ในไอเนี้ยครับมันมีโปรตีนตัวหนึ่งชื่อกลูตาเมตตัวเดียวกันในผงชูรสเลยครับ และเดี๋ยวเวลาที่เราทำสูตรนี้เราเป็นสูตรลดโซเดียมนะครับ ไม่ได้ปลอดปลอดโซเดียมนะ ปลอดไม่ได้ครับ เดี๋ยวเน่า เชื้อจุลินทรีย์จะทำงานได้ดี ต้องมีน้ำตาล เพราะฉะนั้นเราต้องใช้น้ำตาลด้วยเนาะแต่เราก็จะใช้ไม่เยอะ และเราก็จะเลือกน้ำตาลที่เป็นน้ำตาลที่ไม่ขัดสีเพียงน้ำตาลที่เหมาะที่สุดก็คือน้ำตาลทรายแดงนะครับ น้ำตาลทรายแดงที่ไม่ขัดสีเนาะเพื่อจะได้ลดเรื่องของการใช้สารเคมี แล้วการพอใช้น้ำตาลไม่ขัดสีสีของซีอิ๊วจะสวยด้วยครับ ออกเป็นสีน้ำตาลสวยขึ้น สุดท้ายที่ต้องใช้ยังไงก็แล้วแต่มันต้องมีเกลือนะครับ ไม่งั้นแทนที่จะได้ซีอิ๊วเราได้ถั่วเน่า เพราะฉะนั้นก็ต้องใส่เกลือ เพราะฉะนั้นเกลือโซเดียมเดี๋ยวมันทำปฏิกิริยากับกลูตาเมตที่มีอยู่ในนี้เกิดผงชูรสโดยธรรมชาติ เพียงซีอิ๊วเราจะไปแต่งอะไรก็จะนัวๆเพียงต้องใช้เกลือ แต่คำแนะนำของเกลือคือหนึ่งควรเป็นเกลือเม็ด เพื่อมันจะค่อยๆละลาย เกลือปัตตานีเกลือหวานดีไหมครับ จริงๆดีนะ เพราะเขาเอาไปตรวจสอบแล้วนะครับ เกลือของปัตตานีจะมีปริมาณโซเดียมต่ำกว่าเกลือของสมุทรสาคร เพราะว่าแร่ธาตุนะครับที่แม่น้ำปัตตานีมันไหลผ่านมันถ้าเอาแร่ธาตุลงไปสู่ทะเลเนาะเพียงถ้าเกิดเราอยากลดโซเดียมนะครับเอาเกลือปัตตานีมาก็ได้ การใช้ผลไม้รสเปรี้ยวเป็นตัวเร่ง จะลดระยะเวลาจากปกติ หก เดือนขึ้นเนาะเหลือประมาณ สอง เดือนครับก็สามารถใช้ได้ และพอหมักรอบนี้เสร็จใช้ไปแล้ว เราจะกรองน้ำนะครับ กรองเฉพาะน้ำเนื้อไม่ต้อง ยกเว้นใครอยากได้เป็นเต้าเจี้ยวก็ใส่ทั้งเนื้อไปได้ เอาเฉพาะน้ำไปต้ม ส่วนกากที่เหลือใช้เป็นหัวเชื้อในการหมักครั้งถัดไปได้ เอามาปิดไว้ข้างบนนะครับ หากหมักครั้งที่สองลดระยะเวลาเหลือแค่เดือนเดียว เพราะมันมีเชื้ออยู่แล้วนึกออกไหมครับ แต่ถ้าเกิดครั้งแรกเริ่มต้นเลยเนี่ยมันต้องให้มีการทำปฏิกิริยามีเชื้อมีอะไรก่อนประมาณสองเดือนถึงใช้ได้ ถ้าอยากให้อร่อย work เลยสามเดือน สามเดือนนะครับเนาะแล้วก็กรองเฉพาะน้ำไปต้มอ่ะทีนี้เนาะเรามาเริ่มกันเนาะวิธีการทำนะครับ อย่างแรกก็ใส่ถั่วเหลืองนะครับ ที่นึ่งจนสุกแล้วและทิ้งให้เย็นนะครับ ประมาณหนึ่งในสามของขวด หรือตามน้ำหนักที่ชั่งไว้ในสูตรที่ให้นะครับพยายามอัดถั่วลงไปให้แน่นที่สุดนะครับ อย่างที่สองนะครับ ใส่ผลไม้รสเปรี้ยวเนาะซึ่งอันนี้แล้วแต่ที่จะหาได้เนาะจะเป็นสับปะรดตะลิงปลิงนะครับมะยมหรืออะไรก็ได้ โดยปริมาณที่ใส่นะครับ ก็คือกำหนดดูความสูงก็ได้นะครับ ให้สูงประมาณสองเท่าของถั่ว หรือถ้าใช้การชั่งก็คือตามสูตรที่ให้ได้เลยนะครับ อ่ะผลไม้แต่ละอย่างพยายามหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ อ่ะอย่างที่สามนะครับเราก็ใส่ใบหม่อนลงไปนะครับโดยใบหม่อนเนี่ยครับจะใช้ประมาณหนึ่งส่วนนะครับแล้วก็พยายามอัดลงไปให้แน่นนะครับพยายามอัดถั่วกับสับปะรดเนี่ยครับที่ใส่ลงไปเนาะผลไม้รสเปรี้ยว อัดลงไปให้แน่นที่สุดเท่าที่จะทำได้ นะครับโดยให้ความสูงของใบหม่อนเนี่ยครับอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งของถั่วก็ได้ครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราใช้น้ำตาลทรายแดงนะครับใส่ลงไปปิดใบหม่อนให้ทั่วนะครับเพราะฉะนั้นให้พยายามหมุนหมุนขวดไปนะครับและพยายามเกลี่ยเพื่อปิดใบหม่อนให้ทั่ว นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ใบหม่อนมันโดนเกลือดูดน้ำออกมานะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับให้เราใส่เกลือนะครับลงไปปิดนะครับน้ำตาลให้มิดนะครับโดยให้เราเห็นจากทางด้านบนเนี่ยครับให้เป็นเกลือทั่วเพราะเกลือจะไปช่วยในเรื่องของการป้องกันไม่ให้เกิดเชื้อราได้นะครับ หลังจากนั้นก็ปิดฝาให้สนิทนะครับแล้วก็วางทิ้งไว้สามเดือนนะครับและนำมาใช้ได้โดยเวลาใช้ก็คือกรองเฉพาะน้ำไปต้มนะครับส่วนกากที่เหลือใช้เป็นหัวเชื้อในการหมักครั้งถัดไปได้เลย เราคือคนกำชีวิตของคนทั้งบ้านเพราะคนทั้งบ้านต้องกินอาหารจากเราแล้วอันไม่มีอาหารที่ไหนอร่อยเท่าอาหารฝีมือแม่เลยเนาะเพราะฉะนั้นแม่ที่เป็นคนปรุงอาหาร แม่ก็คือคนที่จะให้ชีวิตลูกหรือวางยาเบื่อให้ลูกก็ได้ถูกไหมครับ ที่เราอยากให้คน เก้าสิบห้า แต่สุขภาพเหมือนคน สี่สิบห้า เพียงเราจะมาลดอายุสุขภาพลดอายุตรงนี้ด้วยการดูแลด้านอาหาร เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมคาดหวังที่สุดก็คือว่าอยากให้ทุกท่านนะครับอยู่เห็นหน้ากันนานๆเนาะและเราจะสุขภาพแข็งแรงไปด้วยกันเนาะยอดอย่างที่บอกไปบอกให้ลูกหลานคนอื่นดูแลสุขภาพด้วยและเราเองก็นำไปปฏิบัติด้วยการดูแลตัวเองเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านนำไปปฏิบัตินะครับเพราะอาหารเป็นเรื่องสำคัญ